ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสิน ของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหก แนวทางเลขออมสินงวดนี้ เด่นที่ห้า เจาะ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง และ ห้าเจ็ด เม็ดเดียว ห้าศูนย์ ชุดสามตัว แปด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง และ สาม ห้า แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ